เมื่อมันยังไม่ใช่วันของเรา เราจะต้องยอมรับด้วยสติ อย่าดันทุรัง ต้องพาจิตใจของตนเอง กลับมาสู่อ้อมกอดของบุญกุศลอีก มาสำทับ มาเสริมพลังบุญกุศลทุกที่ทุกทางอีก ไม่ว่าจะเป็นความสงบ ไม่ว่าจะเป็นปัญญา ปัญญาในที่นี้ก็คือปัญญาที่รู้ว่าความอยากเกิดขึ้นในจิตใจเราแล้ว ความอยากนี้กำลังนำพาให้เราคิดจินตนาการ และรุ่มร้อนในจิตใจ เราก็ต้องเท่าทันว่าตอนนี้ กิเลสกำลังทำงานอย่างมาก ตัวสติปัญญาจะต้องเร่งเข้ามาทำงาน สร้างสติให้อยู่เหนือความอยากในจิตใจให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอยากสำเร็จ อยากอะไร อยากได้อะไร อยากมีอยากเป็นอะไรก็ตามแต่ ก็ต้องเท่าทันความอยากตัวนี้ จนความอยากตัวนี้สงบไปได้ แล้วจากนั้น เราก็ต้อง มาพิจารณาในหน้าที่การงานที่ยังค้างค้างอยู่ หรือความหวังต่างๆที่ยังไม่สำเร็จ เช่น ความหวังอยากจะถูกเลขรางวัลแบบนี้เป็นต้น ถ้าเกิดบุญเรามันยังไม่ถึง มันก็ง่ายๆ ก็แค่ไปสร้างบุญต่อ สร้างบุญเสริมๆเข้าไป อัดทุกบุญทุกกุศล โดยเฉพาะบุญปุบปับบุญทำทันที เสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาทรงสอนพี่มินไว้ว่า เวลาที่มีข่าวบุญกุศลเกิดขึ้นมาหน้าฟีดหน้าเฟซ พยายามอย่าแค่แคปหน้าจอเอาไว้ บางทีก็แค่กดแชร์เอาไว้ พอคิดว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาโอน เวลาค่อยกลับมาโอน ศรัทธามันตก มันหาย ไปไปเกือบหมดแล้ว บางทีก็หายไปกว่าครึ่ง จะโอนจริงๆก็โอนน้อย แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเราทำบุญปุบปับ ทำทันที ศรัทธากำลังเต็มร้อย ทำบุญก็ทำได้เต็มร้อย ไม่ขี้เหนียว ไม่คิดหน้าคิดหลัง แบบนี้นี่แหละ บุญมันจะส่งผลมาก และมันจะเป็นบุญที่ ส่งผลอย่างอัศจรรย์ อัศจรรย์ก็หมายถึงส่งผลเร็ว มาส่งผลภายในชาตินี้นั่นแหละ และอีกอย่างบุญที่ทำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อะไรก็ตามที่ทำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรา ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาส ขอให้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เราส่งสอบอารมณ์ เรารบกวนเวลาท่านมีเมตตาสอนธรรมะกับเรา อย่างใกล้ชิดนี่แหละ เป็นเนื้อนาบุญที่ดีที่สุดสำหรับเราที่จะทำบุญปุบปับกับท่าน คอยสังเกตว่าท่านขาดเหลืออะไร คอยสังเกตเช่น สุขภาพของท่าน ท่านต้องการ ยาท่านต้องการหยูกยา หรืออาหารเสริมบำรุงธาตุขันธ์อะไรหรือไม่ หรือท่านมีหนี้สินมีภาระอะไร ก็เร่งขวนขวายที่จะไปจัดการภาระหนี้สินนั้นๆกับท่าน เรียกได้ว่าทำบุญชนิดปุบปับ ตัดสินใจก็ตัดสินใจปุบปับทำทันที ไม่รอหน้ารอหลัง นี่แหละจะมีอานิสงส์อย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราโดยด้วยบุญปุบปับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือบุญที่ ช่วยเหลือคนอื่นอย่างชนิดปุบปับ เช่นเขากำลังจะฆ่าตัวตาย หรือสัตว์ทั้งหลายที่กำลังจะถูกเข็นไปที่โรงฆ่าสัตว์ แบบนี้แล้วเราไปช่วยชีวิตออกมา หรือนาทีวิกฤตที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เช่นขาดเลือด หรือต้องการค่ารักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วนเพื่อการผ่าตัดช่วยชีวิตคนและสัตว์ นี่แหละเป็นบุญปุบปับที่ควรทำทันที หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่กำลังมีหนี้อยู่ เขาเครียดจะตายอยู่แล้ว เขากำลังจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย แต่เราไปช่วยใช้หนี้ให้เขา เราให้ยืมเสียก่อน แบบนี้เป็นต้น ยิ่ง เราเองก็ไม่ค่อยมี แต่เราคิดว่าเรายังมีทางมากกว่าเขา แบบนี้นี่แหละ บุญจะมีอานิสงส์มาก มากกว่าคนที่เป็นเศรษฐีควักเงินได้โดยง่ายเสียอีก นี่แหละดังนั้นจึงทำทานที่ทำได้ยาก แต่ทำบุญปุบปับเอาไว้ บุญจะส่งผลอัศจรรย์ภายในชาตินี้นั่นแหละ ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ถ้ามันอัศจรรย์เพียงพอ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ